ครับวิธีต่อใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นะครับซึ่ง อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นั้นหมายถึงตัวแปลงไฟนะครับจากไฟ DC นะครับประมาณ 350 โวลต์ถึง 400 โวลต์นะครับซึ่งมาจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ให้กลายเป็นไฟ AC นะครับเราก็ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับนะซึ่งมันเป็นไฟ DC มันจะมีบวกมีลบนะครับอันนี้ลบนะสีดำลบนะครับเอามาเข้าจุด DC ลบนะครับแล้วก็ สีแดงบวกนะครับมาเข้า DC บวกนะครับนะฮะ ไฟเราก็จะสามารถใส่มิเตอร์วัดไฟไว้ด้วยว่า DC ขณะนี้ 350 โวลต์นะครับอย่าลืมนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ก็อย่าลืมใส่เบรกเกอร์หรือคัทเอาท์ด้วยนะครับ คัทเอาท์แบบนี้ดีมันมีฟิวส์อยู่ข้างในด้วยนะครับมีปัญหาอะไรฟิวส์มันจะขาดได้มันก็จะ ทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็มีความสามารถที่จะเปลี่ยนไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์นะฮะให้กลายเป็นไฟ AC 220 โวลต์นะครับตอนนี้ผลิตที่225 226 โวลต์นะครับก็คือมันจะผลิตตามความแรงของแดดด้วยนะครับถ้าแดดจัดๆจริงๆนะครับมันจะได้ประมาณ240 โวลต์นะครับ นะซึ่งเป็นมาตรฐานนะครับประมาณ240 โวลต์นะครับแต่ไม่ต่ำกว่า190 โวลต์นะครับไม่ต่ำกว่า190 โวลต์นะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้นะครับแล้วมีความสามารถในการขับ ออกไปนี่นะครับนะฮะ มีความสามารถในการขับวัตต์นะครับหรือว่ากำลังนะเรียกว่ากำลังดีกว่ากำลังวัตต์เนี่ยได้ถึง 5,000 วัตต์นะครับ มีความสามารถขับได้ถึง 5,000 วัตต์ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ แผงโซลาร์เซลล์ที่เข้ามาด้วยนะครับแผงเรามี 1,000 วัตต์มันก็ขับได้ 1,000 วัตต์นะครับแผงเรามี 5,000 วัตต์เราก็จะขับได้ 5,000 วัตต์แต่ถ้าแผงเรามี 6,000 วัตต์มันก็ ขับได้แค่ 5,000 วัตต์นะครับนั่นคือความหมายของการแปลงนะครับไม่ใช่ว่าเรามีแผงแค่ 1,000 วัตต์มันก็จะ สามารถที่จะขยายกำลังขึ้นไปนะครับเป็น 5,000 วัตต์ได้นะไม่ใช่นะครับมีต้นกำเนิดจากแผงโซลาร์เซลล์เท่าไหร่นะครับมันก็จะผลิตได้เท่านั้นนะครับการสูญเสียน้อยนะครับการสูญเสียน้อยก็หมายความว่า แปลงไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ320 โวลต์เนี่ยให้กลายเป็นไฟ220ก็จะมีการสูญเสียแค่ประมาณ10โวลต์นะครับประมาณ10โวลต์ซึ่งมันเป็นตัวที่ กินนะกินไฟหรือว่าพวก switching พวกอุปกรณ์ต่างๆที่มันกินไฟเนี่ยมันจะกินไฟประมาณนั้นไม่เกิน10โวลต์นะครับแล้วก็ไม่เกิน100มิลลิแอมป์นะครับเพราะฉะนั้นมันประสิทธิภาพมันสูงนะครับมัน ตัวมันเองกินไฟน้อยนะครับกินไฟน้อย นี่คือ ตัวอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นะครับใช้ง่ายๆมีเข้ากับออกนะครับ แต่มันก็จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งสมมุติเรามีไฟฟ้านะครับเรากลางคืนเนี่ยแดดมันไม่มีเราก็เอาไฟฟ้าเข้าได้ตรง AC 220 โวลต์นะครับ220 โวลต์เข้าตรงนี้นะครับ AC นะครับ กลางคืนมันก็จะทำงานได้ตลอดต่อเนื่องกลางวันมีแดดก็ใช้จากแดดกลางคืนมีไฟฟ้าไฟฟ้ามันก็จะไหลนะครับกลางวันแดดมันจะแรงกว่าไฟฟ้ามันก็ ทำให้ไฟฟ้าเนี่ยไม่ถูกใช้งานก็คือมันจะไม่ไหลนะครับมิเตอร์ก็จะไม่เดินนะครับแต่พอกลางคืนมาปุ๊บนะมิเตอร์เริ่มเดินนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะหายไป10 โวลต์นะครับก็คือ มีไฟ220 โวลต์เข้าตรงนี้นะครับ220 โวลต์นะครับมันจะเหลือ210 โวลต์นะครับเหลือ210 โวลต์ออกมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไฟบ้านใครมี230นะครับหรือว่า240 โวลต์อย่างเงี้ยจะดีมากเลยเพราะว่า พอมันออกมาแล้วนะมันหายไป10 โวลต์มันก็ยังพอได้อยู่แต่ถ้าบ้านไหนมีไฟตก เหลือ190 โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ <laughs> มันก็ ออกมามันก็จะเหลือ180 กว่าโวลต์นะครับ มันหายไป10 โวลต์นะครับ อย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้น แต่ก็ใช้ได้นะครับถ้าเราเอาไฟฟ้าเข้าไปต่อร่วมนะครับกลางวันกลางคืนถ้าไฟมันไม่ตกเกินที่เครื่องใช้ไฟฟ้าจะรับได้มันก็ทำงานได้ตลอดนะครับทั้งวันทั้งคืนนะครับ